สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมผานพวนนะมือสองนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังหาผานห้านะ ที่เห็นด้านหน้านี้ห้าคูณยี่สิบสองนะคะ คือยี่ห้อฮุยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเนาะ ทำสีตามนี้เลยนะคะ ทำสีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้พวงละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเนาะ ห้าคูณยี่สิบสอง ยี่ห้อฮุยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 แปด หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง อยากได้รูปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่า location ทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ก่อนมาชมสินค้าโทรแจ้งกันมาก่อนนะ ว่าจะมาชมสินค้าตัวไหนวันไหนเวลาไหนนะ เพื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไปพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเวลานะคะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ